ยอกรวอนไหว้วานสาธุการตานเป็นกลอน จิตตั้งตั้งสังวรถึงบันวรถิ่นอาราม วัดอรุณสหราชอาณาจักรเป็นเสาหลัก ประจักษ์ธรรม ศาสนา อันดีงามได้น้อมนำสู่สากลปวงชาวชนกราบบูชาปวงชาวชนกราบบูชา
สีสีสวัสดีสมซื่นคืนคืนคอง เสียงคองกองใช้เสียงดังไปบ่ขาด มหาสังกาศโยกย้ายลาสี เป็นฤดูแก้มกายสุริเยตย้ายกายแก้มลาสี มือนี่เป็นวันดีวันประเสริฐฝูงหมู่ข้าทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันปาน ล้วนมา ลาของหอมหามามุนมอบยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแก้มเข่าขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่ไผ่นา ก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี้ บัดนี้สิได้เป่าห้องเอิ้นว่ามาเด้อควานเอ้ยโอ้ ย
อยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายลมพัดสีเป็นห้วยนายพัดไปไว้ต้องอยู่ ต้องอยู่ ต้องอยู่ ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพงสีสิวแพงสีซอยนางอยากรวมผู้สายน้อยสายแน่ละเจ้าผู้แก่เป็นแหวนเป็นแหวนเป็นแหวนสันแล้วพี่ชายเอ่ยให้แม่นได้รวมแม่นเป็นคู่แสนสื่นไอ้เบือนทวีแสนสื่นไอ้เบือนทวีคนเท่ๆจังพี่มีราศีสไลเอ่ย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้นว่ายังไม่มีน้องนี่ก็จ้องจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราตั้งพึ่งเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยยุคไฮเทคอย่าเก๊กอยู่เลยมัวเสยเตยเวยเดี๋ยวไผเขาเตยไปซ่อน อยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายนางก็นอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอยากยับสวนมอนสวนมอนว่าติไปสวนมอนสวนมอนของอายจักว่า จากว่า จากว่าสันเหลือขี้มังเอ่ยเจ้าผู้ผัวดอกตางสนนอละแน่ทอแม่สนนอละแน่ทอแม่ละเห็นแก่หน้าน้องแน่พอสีแพ้เลยใส่เกียร์